การปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายจากยูนามิดนั้นมีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติการด้านยุทธวิธี ฉะนั้นกำลังพลกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู จึงต้องมีการฝึกทบทวนการปฏิบัติเพื่อให้พร้อมในทุกด้านครับ
กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูผลัดที่สอง วางแผนการปฏิบัติงาน โดยจัดให้มีการฝึกทบทวนการปฏิบัติและการใช้งานยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่น รถลำเลียงพลหรือรถฮัมวี่ รถหุ้มเกราะ วิทยุไอคอม วิทยุสื่อสารภายในรถยนต์ เครื่องกำหนดพิกัดแผนที่ผ่านดาวเทียม ความรู้ทางด้านการแพทย์ และการซักซ้อมก่อนออกปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญลำดับแรก เพื่อให้กำลังพลได้เรียนรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และสามารถทดแทนในหน้าที่อื่นได้เมื่อมีเหตุจำเป็น ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจ สำหรับการซักซ้อมก่อนออกปฏิบัติงานนั้น ได้แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนดังนี้ ในการซักซ้อมขั้นตอนที่หนึ่ง ทำการรวมกำลังพลทุกส่วน เพื่อชี้แจงให้ทราบถึงการปฏิบัติของแต่ละส่วน และทำการตรวจอาวุธเพื่อความปลอดภัย ต่อมาเป็นการซักซ้อมขั้นตอนที่สอง ทั้งฝ่ายอำนวยการและผู้บังคับหน่วยรอง เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือ และวางแผนการปฏิบัติต่างๆในเขตพื้นที่รับผิดชอบ จากนั้นเป็นการซักซ้อมขั้นตอนที่สาม ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ด้วยขบวนยานยนต์ ตามสถานการณ์การรักษาความปลอดภัย เช่น การระวังป้องกันขบวนยานยนต์ในขณะรถกำลังเคลื่อนที่ การระวังป้องกันขบวนยานยนต์ในขณะหยุดหน่วย และเมื่อการซักซ้อมการลาดตระเวนเสร็จสิ้น จะเป็นการซักซ้อมในขั้นตอนสุดท้าย คือการทบทวนหลักการปฏิบัติ โดยนำปัญหาข้อขัดข้องและอุปสรรคต่างๆมาแก้ไข เพื่อให้เกิดข้อบกพร่องน้อยที่สุดต่อการปฏิบัติงานในพื้นที่
ครับสำหรับการตรวจความพร้อมก่อนออกปฏิบัติภารกิจนั้นสำหรับภารกิจที่นี่ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศแล้วก็สภาพภูมิอากาศที่นี่แตกต่างจากบ้านของเรามากนะครับการตรวจความพร้อมของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ยานพาหนะเพื่อให้เราเกิดความมั่นใจว่านะเราสามารถที่ปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะครับในการคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ของยูนิมิตรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวซูดานนะครับอันจะก่อให้เกิด ส่งผลในการก่อให้เกิดสันติภาพในพื้นที่นะครับในต่อไปครับ
การปฏิบัติต่างๆนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดำเนินการฝึกฝนทักษะ ให้กำลังทุกนายได้คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่ปฏิบัติงาน ซึ่งกำลังพลทุกนายมีความมุ่งมั่นตั้งใจ สามารถแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆได้ถูกต้องรวดเร็วและปลอดภัย กับสถานการณ์ของการฝึก รวมถึงการดำเนินกลยุทธ์อย่างเด็ดขาด แต่ทุกนายก็ได้คำนึงถึงการปฏิบัติตามกฎ อาร์ โอ อี หรือกฎการใช้กำลัง เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจรักษาสันติภาพ ทีมข่าวภาคสนามกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน
ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่